ในโลกของยานยนต์ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและนวัตกรรม เทคโนโลยีได้พาเราก้าวสู่ยุคใหม่ที่ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B อีกต่อไปแต่เป็นการแสดงออกถึงตัวตนความหรูหราและความล้ำหน้าของวิศวกรรมยานยนต์ สองพันยี่สิบห้า GMC ลีมูซีนสุดโหด คือคำตอบของทุกสิ่งที่กล่าวมารถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ เป็นนวัตกรรมที่ผสมผสานระหว่างพลังอำนาจ ความหรูหราและอนาคตได้อย่างลงตัว ตั้งแต่แรกเห็นลีมูซีน GMC รุ่นนี้ดึงดูดทุกสายตาด้วยดีไซน์ภายนอกที่สะดุดตา ตัวรถถูกออกแบบให้มีความยาวและกว้างเป็นพิเศษ โครงสร้างภายนอกทำจากวัสดุพิเศษแบบคาร์บอนไฟเบอร์ผสมโลหะเงาดำ ให้ความรู้สึกดุดันแบบรถหุ้มเกราะในหนังไซไฟ ไฟหน้าเป็นแบบ เลด Matrix ที่สามารถปรับทิศทางและความสว่างได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ไฟท้ายเป็นเส้นแสงเลดยาวตลอดแนวที่สื่อถึงความล้ำของดีไซน์ พร้อมโลโก้ GMC แบบเรืองแสงที่แสดงถึงพลังและความมั่นคง ล้อของรถคันนี้มีขนาดใหญ่พิเศษพร้อมยางแบบ low profile และล้อแม็กลายพิเศษที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension ช่วยให้รถสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองบนไฮเวย์หรือแม้กระทั่งพื้นถนนขรุขระรถคันนี้ก็สามารถรับมือได้อย่างนุ่มนวล เมื่อเปิดประตูอัตโนมัติขึ้นมาโลกอีกใบก็ปรากฏตรงหน้าภายในของรถถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องโดยสารของเครื่องบินส่วนตัวหรือโรงแรมระดับ เจ็ด ดาวทุกพื้นที่ถูกคิดอย่างละเอียดพื้นที่นั่งกว้างขวางพร้อมเบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมที่สามารถปรับเอนนวดและทำความร้อนได้มีระบบควบคุมแยกอุณหภูมิสำหรับแต่ละที่นั่ง พร้อมด้วยจอแสดงผลแบบ OLED แบบสัมผัสฝังในพนักพิงที่นั่งและที่คอนโซลกลาง แสงไฟภายในห้องโดยสารสามารถปรับได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก เฉดสีผ่านแอปพลิเคชันหรือระบบสั่งงานด้วยเสียง ภายในยังมีเพดานแบบสตาร์ไลท์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน ระบบเสียงภายในเป็นแบบรอบทิศทางจากแบรนด์ระดับโลก เช่น Bose หรือ Bang and Olufsen ทำให้การฟังเพลงหรือดูหนังระหว่างการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่ล้ำลึก สิ่งที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างจากรถลีมูซีนทั่วๆไปคือระบบอัจฉริยะที่ฝังไว้ทั่วทั้งคัน ตั้งแต่ระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่และแนะนำเส้นทางที่ดีที่สุด ระบบ Autonomous Driving ที่สามารถขับขี่ได้เองบนทางหลวงหรือในเมือง ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Ultra เอช ดี พร้อมเซ็นเซอร์ LiDAR ที่ช่วยให้การจอดและการเคลื่อนที่ในที่แคบเป็นเรื่องง่ายแม้ในสภาพแสงน้อย หัวใจของรถคันนี้คือขุมพลังแบบไฮบริด Twin Turbo วี แปด ที่ให้แรงม้าเกิน หนึ่งพัน แรงม้าควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่ช่วยเสริมพลังในการเร่งความเร็ว และยังประหยัดพลังงานเมื่อขับด้วยโหมดไฟฟ้าเต็มรูปแบบ สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน สี่จุดห้า วินาที ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับรถที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ และยังมีโหมด Eco สำหรับการขับขี่ประหยัดพลังงานในการใช้งานในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองใคร ด้วยระบบตรวจจับการชนล่วงหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะรวมถึงโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทกในทุกทิศทาง เสริมด้วยโครงเหล็กนิรภัยแบบพิเศษ รถคันนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพียงแค่ให้ใช้งาน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสถานะและนวัตกรรมของอนาคต เหมาะสำหรับนักธุรกิจระดับสูงบุคคลสำคัญ หรือแม้แต่คนที่ต้องการเป็นเจ้าของสิ่งที่ไม่มีใครเหมือน GMC ไม่ได้สร้างแค่รถแต่กำลังสร้างนิยามใหม่ของคำว่า ลีมูซีน สองพันยี่สิบห้า GMC ลีมูซีนสุดโหด คือรถที่เปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางให้กลายเป็นการพักผ่อนระดับ ห้า ดาวบนล้อ มันคือตัวแทนของวิสัยทัศน์ในโลกอนาคต ที่ไม่ใช่แค่ความเร็วหรือความหรูหรา แต่เป็นการผสมผสานของนวัตกรรมเทคโนโลยีและดีไซน์อันทรงพลังที่ไม่ว่าใครได้เห็นก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รถคันนี้มันมาจากอนาคตจริงๆ